รู้ไหม อะไรที่เรียกได้ว่าเป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้บ้าง กดกดเซ็นเซ็นไปมีผลทางกฎหมายหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee หลายๆคนเนี่ยเวลาที่เปิดบัญชีธนาคาร หรือว่าไปเปิดใช้ซิมมือถือ เขาก็จะมีเอกสารให้เซ็นแล้วเราก็เซ็นลายเซ็นลงไปในกระดาษใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเซ็นลงบนมือถือลงบนแท็บเล็ตบ้างแล้ว บางคนก็สงสัยว่าเออแล้วแบบนี้เขาเรียกว่าลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าคำตอบก็คือใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะสิคะ แล้วยังมีแบบไหนอีกบ้างล่ะ ที่จะสามารถเรียกได้ว่าลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-signature ซึ่งมีผลตามกฎหมายด้วย วันนี้มาดูเลยค่ะ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสพทอ ได้เผยแพร่ข้อมูล ข้อเสนอแนะมาตรฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่จำเป็นต่อธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ว่าด้วยแนวทางการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ เลขที่ขมทอ สองสาม สองห้าหกสาม ค่ะ ซึ่งก็ได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นแนวทางและมาตรฐานให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการเลือกใช้วิธีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะสมกับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ แต่การกระทำเหล่านี้มีผลทางกฎหมายด้วยล่ะค่ะ การส่งอีเมลถือเป็นการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ไหม การที่พิมพ์ชื่อในอีเมลไม่ว่าจะเป็นชื่อและนามสกุล ชื่อ ชื่อย่อหรือชื่อเล่น ต่อท้ายข้อความของอีเมลอย่างเช่น น้องอิวโอส่งอีเมลแจ้งนัดหมายสถานที่ในการประชุม แล้วลงท้ายด้วยชื่อเล่นว่าอิวโอครีเอทีฟรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็ถือว่าเป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ และการคลิก I accept ที่แปลว่าฉันยอมรับ ถือเป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ไหม ยกตัวอย่างกรณีกู้ยืมเงินออนไลน์นะคะ เมื่อมีการกู้ยืมเงินออนไลน์ ผู้กู้ก็ต้องสร้างบัญชีออนไลน์ กรอกข้อมูลรวมถึงชื่อและสร้าง password ใช่ไหมล่ะคะ จากนั้นก็จะมีข้อความข้อกำหนดหรือเงื่อนไขการกู้เงินปรากฏให้ผู้กู้รับทราบและยอมรับเงื่อนไข เมื่อผู้กู้ยอมรับจะปรากฏสัญญากู้ที่เป็นทางการและชื่อของผู้กู้ในสัญญา เพื่อให้ผู้กู้ได้อ่านรายละเอียด ต่อจากนั้นผู้กู้จึงคลิก I accept หรือว่าฉันยอมรับ และจะได้รับสัญญาที่ตกลงแล้วในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งไม่สามารถทำการแก้ไขข้อความได้ ศาลจึงตัดสินว่าคำว่า I ถือว่าเป็นเครื่องหมายชัดแจ้งที่ผู้กู้ได้ใช้เครื่องหมายนั้นในการแสดงเจตนารับรอง และตกลงผูกพันตนเองกับข้อสัญญาค่ะ ดังนั้นการคลิก I accept จึงถือว่าเป็นการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และข้อเสนอแนะมาตรฐานนี้ก็หมายถึงอักษร อักขระ ตัวเลข เสียง หรือสัญลักษณ์อื่นใดที่สร้างขึ้นให้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งนำมาใช้ประกอบกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระบุตัวบุคคลผู้เป็นเจ้าของลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นั้น และเพื่อแสดงว่าบุคคลดังกล่าวยอมรับข้อความในข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ ซึ่งลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นี้ก็นับเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนของผู้ลงนามในเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งผ่านออนไลน์เลยล่ะค่ะ โดยประเภทของลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็มีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่ หนึ่ง ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป ก็จะเป็นอักษรอักขระตัวเลขเสียงหรือสัญลักษณ์อื่นใดที่สร้างขึ้นให้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีลักษณะตามที่กำหนดในมาตรา เก้า แห่งกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ประเภทที่ สอง ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อถือได้ เช่น ลายมือชื่อดิจิทัลที่อาศัยโครงสร้างพื้นฐานกุญแจสาธารณะหรือ Public Key Infrastructure หรือว่า พี เค ไอ และ สาม ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อถือได้ ซึ่งใช้ใบรับรองที่ออกโดยผู้ให้บริการออกใบรับรองค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะทำข้อตกลงสัญญาหรือว่าลงลายมือชื่อ ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจกันให้ดีก่อนด้วยนะคะ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่างเลยค่ะ ยังไปอ่านแล้วก็ศึกษากันต่อได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ของสพทอเลยก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ